เฮ้ยได้เวลา <laughs> ได้เวลาแล้วล่ะสิดูถ้ำ อันนี้มันถ้ำผาหลินจือหรือเปล่าดูเหมือง เฮ้ยผมว่าข้างในเนี่ยคือคือบอสอะไรทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยผมขอเคลียร์ของข้างหน้าก่อนแล้วกันฮะเอ้ยปรับสภาพแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ทำใจก่อน เฮ้ย บริเวณนี้ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Mist Survival นะครับผม part ที่สิบหกแล้วนะฮะ part นี้เนี่ยผมว่าจะเข้าไปในเมืองนี่แหละนะฮะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมว่าจะเปิดเกมที่บ้านแล้วก็ขับรถมานะฮะ <laughs> แต่ก็เราก็รู้จุดอ่อนของเรานะฮะเป็นคนขี้หลงครับทุกคนเออ ถ้าผมเปิดตัวที่บ้านแล้วก็ขับรถมาเนี่ยผมประมาณครึ่ง part เนี่ยฮะก็ยังไม่ถึงครับ <laughs> หลงไปหลงมาหลงไปหลงมาแถวๆนี้เนี่ยฮะผมก็เลยบอกว่าขับรถมาตรงนี้เลยเนี่ยฮะแล้วก็เปิดคลิปตรงหน้านี่เนี่ยหน้าถ้ำมันเลยเนี่ยครับหน้าถ้ำเหมืองไงนะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะพยายามนะทุกคนนะ ที่จะเอาบลูพินจากบอสให้ได้นะครับผมก็เตรียมตัวแล้ว นะฮะเอาของบางส่วนอันนี้คืออะไรฮะที่ได้เมื่อกี้ เฮ้ยขอเคลียร์พวกนี้ทิ้งก่อนดีกว่าไม่ใช่ทิ้งดิเอาไปเก็บก่อนเออนี่นี่เฮ้ยพวกอันนี้เก็บไว้ก่อนเผื่อที่ใช้ ปั๊บ เออยังไม่จำเป็นต้องใช้นะระเบิดเอาไปด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าระเบิดนี้ใช้ได้ไหม มันมีระเบิดนอนกับระเบิดตั้งนะฮะระเบิดตั้งนี้เนี่ยน่าจะใช้ได้หรือเปล่าแล้วก็พวกโยมกยาเนี่ยเอามาหมดแล้วกระสุนพร้อมเนี่ยฮะผมส่วนมากเนี่ยกระสุนตัวนี้ผมไม่มีฮะเออเกลี้ยงไปแล้วไม่รู้ไปหมดอีกตอนไหนนะครับรีวอลเวอร์ก็เกลี้ยงเนี่ยครับเหลือแค่ปืนสั้นนะฮะกับลูกซองก็ไม่เป็นไรลองก่อนแล้วกันนะทุกคนเออเผื่อว่านะครับแล้วก็ผมก็ craft ระเบิดเนี่ยไอตัวเนี้ยระเบิดไฟใช่ไหมประมาณเจ็ดลูกนะครับอืม เอาไว้นะฮะ มา มา ดูซิข้างในมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย มาถึงปุ๊บไอ้ก็ล้างไม่ดีเลยเจอศพ ผมว่าข้างในมันน่าจะมีอะไรสักอย่างหรือเปล่า เฮ้ย บรรยากาศ บรรยากาศแบบนี้ มีผีเปล่า ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เฮ้ย ผมว่าได้ยินเสียงว่ะ เฮ้ย นี่ไง นัดเดียว มาดิ มาดิพี่ ฮัลโหล อีเฮ้ย อุ้ย โอ้ เรียบร้อย ผมนี่ใจจะละลายอ่ะ <laughs> เกือบตายแล้วเป็นเราโอ้ แล้วกระสุนแบบอันนี้มันสองนัดเองเหรอครับ ประเด็นก็คือโอ้โหขนาดลูกมันยังเกือบจะไม่ทันนะแล้วแม่มันจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย โอเคฮะของในตัวก็แบบอื้อหือจะเต็มแล้วอ่ะ What is this เคลียร์ของ เฮ้ยคืออะไรอะ เบเกอร์เหรอ มันต้องมีคงมี quest อะไรสักอย่างเนี่ยให้เราเก็บตรงเนี้ย อ่านี่ไงกด E ใส่ ปั๊บอืม เปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยอ่ะ โอเคมาปั๊บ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  เฮ้ยมีแร่แล้วเว้ย เจอแร่แล้ว เฮ้ยข้างใน โอเคแร่สามก้อนนะทุกคน มีเงินแล้วก็อะไรสักอย่างวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้จักชื่อแร่ด้วยนะ เฮ้ยแต่ข้างในมีพิษด้วยเฮ้ย ปั๊บเรียบร้อย ขอดูหน่อยสิ อุ้ย อุ้ยเก็บก่อน อุ้ย ไอตัวนี้นี่ไงเราต้องใช้ตัวนี้นะครับ มา เอ้า กด F กด R เหรอ อ๋อนี่ไง บันเทิงและ ไฟแช็กก็ไม่มี เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไฟแช็กเราอะ อะไรวะ ก็นี่ไงไฟแช็ก ผมก็มีไฟแช็กกินโอ้โหน้ำมันไม่มีครับทุกคน มันต้องใช้ตัวนี้ด้วยเหรอ บันเทิงแล้ว โอเคไม่เป็นไรผมขอไปดูวิ ในรถมีวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอย่าบอกนะมันมาตกมาตายไม่ได้นะ โอ้โหแล้วผีก็ตายเรียบเลยเว้ย อย่านะอุตส่าห์ อุตส่าห์แบบว่ามามาเปิดตัว หน้าปากถ้ำเลยครับ save ก่อนแล้วกันงั้นน่ะ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน ไฟแช็กมีสักอันไหมเนี่ย อันนี้อาหารนะครับ บันเทิงแล้วแล้วผมก็เคลียร์ของส่วนมากไว้ที่บ้านแล้วด้วยนะครับ เฮ้ยพอมีอยู่เว้ยไอ้ตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่านักได้ใช้ไหม ส่วนพวกนี้เนี่ยผมขอเคลียร์ก่อนละกันอะ เดี๋ยวค่อยเอามารวมนะเดี๋ยวค่อยมาจัดละกัน อ่ะเอาไปก่อนไปไหนก็ไป อะไรวะเนี่ย โอเคพวกนี้ไม่น่าจะได้ใช้ อันนี้เก็บไว้ก่อนให้เอ๊ะไม่ยังไม่ได้ใช้ดีกว่า เนี่ยผมไม่แน่ใจอะครับ เอ๊ะ ขอดูดิ กด F บันเทิงแล้ว เฮ้ยอะไรวะ ไอเนี่ยเราจะใส่ไงไอเนี่ยนี่เหรอ ปั๊บ เฮ้ย ใช่ปะ เฮ้ยอากาศยังไม่ได้ใช้ดิเดี๋ยวจะหมดก่อน เอ๊ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอา โอเค มา ผีอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ เฮ้ย อ่าเจอละ อุ้ยอุ้ยลืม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 ใส่หน้ากาก หนึ่งอันเป็นไหม โอ้ยเหี้ยผี โอ้โห เดี๋ยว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  ไอ้ เฮ้ยผีเกิดใหม่ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยขี้โกง ขี้โกงนี่วะ <laughs> ไอ้บ้า ออกจากถ้ำปุ๊บแม่งผีเกิดใหม่เลยเว้ย เฮ้ย อะไรวะ <laughs> อย่างอย่างตกใจ โหต้องเคลียร์ใหม่วะ โอเคสองรอเลยกัน มา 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 เอ้ยแม่งหลบหลบมีหลบมีหลบด้วย อีกตัวหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยได้ของดีอืม เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน โอเคยานะฮะ ไป มันมีอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ ถ้าเราจะไม่ผิดนะครับมันมีสี่ตัวผมจำได้ซอมบี้อ่ะ เออแล้วอีกตัวไปไหน เอาเชือกไปก่อน อ่านี่ไงฮัลโหล ฮัลโหล นี่ กระเด็น กระเด็นกระดอยมา โอ้โหขนาดลูกมันยังไม่รอดครับแม่มันจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ยังอีกแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย สองอันไปเลยปะอุ้ยอุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วอืม ระเบิด โอเคฮะ ผมว่าปากถ้ำระเบิดแล้วแหละ ข้างในไม่แน่ใจว่าจะมีซอมบี้หลงเหลือหรือเปล่านะโอ้โห ขุดแร่ก่อนดีไหมหรือว่าเคลียร์บอสก่อนดีวะ ผมว่าเคลียร์บอสก่อนดีกว่าเว้ย หรือว่าถ้าผมว่าจะวิ่งไป save เนี่ยกลับมานี่มีอีกแน่นอนด้วย ยังไม่อยากเสี่ยงตอนนี้นะ เฮ้ย หมวกมียังวะ เฮ้ยหมวกเราพังไปแล้วนี่ โอ้โหเสื้อกงเสื้อเกราะ โดนทีเดียวเมื่อกี้ แตกเลยเหรอ เสื้อเกราะผมแหกเลยครับ เฮ้ยดิเสื้อเกราะแหกเลยอะ อะไรวะ บันเทิงและ บันเทิงศิลป์ ข้ามไปไม่ได้ด้วยปุ๊บต้องขยับเข้าไปอีกนิด ใส่ก่อนแล้วกัน ฟึบ เสื้อเกราะไปแล้วฮะทุกคน เรียบร้อยไม่เหลือ ประเด็นก็คือว่าพี่บอสอยู่ไหน อ๋อ โอ้โห กด E ต้องหมอบคานด้วยไอ้ยะ เอ้าแล้วผมจะขึ้นไงอ่ะ อ๋อนี่ไง โอ้ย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  หาที่จุกก่อนอุ้ย อุ้ย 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 ตายเลยว่ะทีเดียว เฮ้ยต้องเริ่มใหม่นะเนี่ยโอ้โห อะไรวะ อุ้ยบอสยังโหดเว้ยเฮ้ย โอเคไปหนึ่งนะผมเคลียร์ของก่อนกันนะ เฮ้ยโหดจริง กระสุนผมว่ามันจะเพียงพอหรือเปล่า หรือว่าเราจุกไม่พอวะตะเกียไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ไปลองของ สภาพ โอเคนะ ลองดูสิผมว่าน่าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้อะยังไงก็ต้องได้ครับทุกคน กระสุนมียัง โอ้โหแม่งซอมบี้ยังกลับมาเหมือนเดิมว่ะ มามา มา หุย โอ้ย ว้าย เอ้ย เอ้ย โอ้ย หลบกระสุนเหรอลูก อุ้ยไม่เอาไอ้ตัวเนี้ย เอาไปก่อนทิ้งไปเลย ยังไม่ต้องการนะฮะ โอเคอันนี้เก็บได้ก็เก็บวะ ไม่เอาใหม่วะเฮ้ย ผมว่ามีอีกตัวหนึ่งอะ เอ้าปกติมันมีสี่ตัวไม่ใช่เหรอครับ อีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ อ่านี่ไง เพ่ สวัสดีเพ่ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่เลยมึงเล่นหัวเลย เข้าเบ้าแน่อืม โอ้โห save ได้ไหมเนี่ย หรือว่าระเบิดก่อนแล้วค่อย save ดีวะผมว่า อืมปึ๊บ ใส่ก่อน เอ้าไฟอืม อ๋อเรา save ก่อนเอาไฟเข้ามาดีกว่าบันเทิงแล้ว เออ แล้วผมเข้ามาอีกรอบจะเจอซอมบี้อีกไหมเนี่ย <laughs> ชีวิตของพี่ทำไมต้องเจออะไรอย่างนี้ โอ้ ต้องกลับขึ้นไปอีกรอบ ไหนๆก็กลับขึ้นไปแล้ว ขุดแร่แม่งเลย มาขอดูดิ เผื่อว่ากลับลงมาแร่จะเกิดใหม่อีกสักรอบนึงนะ ไม่เอาดีกว่าไปตรงนี้เออ มาขอดูดิขุดแร่ทองก่อน รำคาญซะเหลือเกิน <laughs> จะได้ไหมเนี่ยวันนี้บูปินนะฮะ โอเคเก็บ มาดูดิว่าลงมาเนี่ยผมจะได้แร่ไหม รู้สึกว่าลงมาหนึ่งรอบนี่แร่เปลี่ยนเฮ้ยสีเปลี่ยนนะเนี่ย อืม จัดไป จัดไป โอเค เคลียร์พวกแร่เนี่ยเผื่อลงมาอีกรอบ ผมว่าลงมาปุ๊บน่าจะเจออีกว่ะซอมบี้เนี่ย งงกับมันเหมือนกันนะฮะ ไป ไปเอาของแล้วก็ save แป๊บนึงก่อน เฮ้ยออกไปแล้วกลับมาแล้วซอมบี้เกิดมันก็ขี้โกงดิว่า ดูนะ อ่ะโอเคออกมา ขอเคลียร์ของก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ save นะทุกคน โอเคตัวนี้รวมได้รวมไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพวกลงพวกแรกเดี๋ยวให้เก็บไว้ที่อีกอีกที่หนึ่ง เฉพาะแล้วกันนะ เอ๊ะตัวไม่คิดเราอยู่ไหน ตัวที่สามารถจุดไฟได้ อันนี้ไง เอาไปสองอันเลยแล้วกัน โอ้โหเหลือกระจึกนึงอ่ะ โอเคส่วนพวกนี้ เก็บแร่แล้วกันนะงั้น ประมาณนี้ ขอดูดิ เฮ้ยยังดิ <laughs> ประสาทเริ่มหลอนถอดก่อน มา ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้ไฟแช็กของเรา นี่ไงปั๊บ เติมเลยห้านาที เติมไฟแช็กเหมือนเหมือนกระดกกินน่ะ เซฟก่อนแล้วกันฮะ ผมว่าเข้าไปเนี่ยบันเทิงแน่ๆเว้ยเฮ้ย ใส่ก่อนเลยแล้วกันครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอีกไหมนะฮะซอมบี้อ่ะนี่เห็นไหมมันหายหมดเลย อย่าบอกนะว่ามันเกิดใหม่อ่ะ เกิดใหม่นี่คือโกงจริงๆนะทุกคน คงไม่น่าวาร์ปใช่ไหม ไม่นะ ยังไม่เกิดใช่ไหมซอมบี้อ่ะ F ปึ๊บ ไป เฮ้ย ลืมจุดไฟ ว่าแล้วไงเอ้ย อุ้ย โอ้ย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  อุ้ยอุ้ย โอ้โห ไปแล้ว เฮ้ยอะไรวะอ้าย โอ้ยมันขี้โกงนี่ว่ะ โอ้ นี่เกือบตายอ่ะ โอ้โห หัวใจเราก็เกือบแตกด้วยทุกคน โอ้ย โกงเกินไปแล้วนะครับอือขอดูดิ มาผมว่าเดี๋ยวจัดการอีกทีดิ พวกซอมบี้นะฮะ เดี๋ยวแต่ก่อนจัดการซอมบี้ผมขอเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อน เป็นอะไรกับไอ้ตัวนี้วะ มา ปึ๊บเรียบร้อย ผมว่ากลับเข้าไปเนี่ยอีกสักรอบดิ โอ้โห คือแบบผมต้องแบบว่าไปรีรีรีใหม่เลยทุกคนเมื่อกี้อะ เลือดมันจะหมดตัวครับไม่งั้นไม่รอดแน่นอนฮะ โอเคมา เหมือนภาพเก่าเล่าใหม่เว้ยเฮ้ย มามาดิ รอบนี้ไม่พลาดละ มาโอ้โหมาทีสองตัว เรียบร้อย ขอเกลือหน่อยแล้วกันเพ่ โอเคเรียกของแล้ว เราหวังว่าเราจะไม่ออกไป save นะฮะ <laughs> ออกไป save ที่บันเทิงเลยนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วกินก่อนแล้วกันนะเอาแรง ประมาณว่ากินก่อนตายอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปหาบอสอีกทีหนึ่งเนี่ยครับไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่าใน part นี้นะทุกคนนะ ถ้าไม่รอดนี่ต้องแก้ตัว part หน้านะเนี่ย แต่ผมอยากได้ part นี้เลยครับ โอ้โห มา เราจะจัดการมันฮะ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างอยู่แล้วซอมบี้อ่ะ มา มาดิ อุ้ย โอ้โหพลาดจนได้ พลาดจนได้ มา เห็นไหมแร่เกิดอีกแล้ว แร่เกิดใหม่ แต่แร่เมื่อกี้เนี่ยอืมผมก็ทิ้งไปเลยครับเพราะว่าเราเรารีใหม่เมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรฮะมา จัดการอันนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บจุดไฟก่อน ย้อย สองอันนะผมว่า เรียบร้อยแล้ว ผมว่าสองอันฮะประมาณนี้แหละ โอเค ผมว่าต่อให้เราไปขุดแร่ยังไงยังไงแล้วก็ไม่มีชีวิตออกมาถ้าเราตายนะครับมันก็ ต้องไป reload ใหม่อยู่ดี สู้กับบอสเลยดีกว่า เฮ้ยหรือว่าเราจะเริ่มต้นจากระเบิดก่อนดีวะ ปาระเบิดใส่มาก่อนเลยดีไหม แต่เหมือนมันจะมีลูกสมุนด้วยนะทุกคนเราต้องรอเฮ้ย ผมว่าปืนดีกว่าไหมล่ะ ปืนเนี่ยเจ็ดแปดนัดเลยนะครับ แต่ประเด็นคือมันมันไม่แรงอะดิ โอเคเป็นไรฮะ ลองก่อนแล้วกันว่ะเฮ้ย ต้องหาที่จุกดีๆก่อนครับทุกคน มาแล้ว อุ้ย อยู่ไหน หาตัวมันไม่เจอ ว้าย ไป โอ้ย โอ้โหตาย โอ้โหทุกคนคือแบบมันไม่ไหวจริงๆฮะ <laughs> ผมว่าอาวุธเรายังแรงไม่พอนะฮะที่จะไปสู้กับบอสนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีแค่ลูกซองใช่ไหมลูกซองที่แบบว่าอืมเป็นลูกซองแบบเบาๆนะครับมันไม่ใช่ลูกซองอีกแบบหนึ่งครับแล้วปืนไอ้ตัวเนี้ยฮะกระสุนผมก็ไม่มีนะครับส่วนลูกส่วนไอ้เนี่ยไอ้ปืนสั้นเนี่ยครับ มันก็เบามากเลยฮะทำอะไรบอสแบบแทบไม่ได้เลยครับ ผมว่าผมต้องกลับไปที่บ้านนะไปคราฟกระสุนนะฮะแล้วก็หรือว่าอาจจะไปบุกลังโจรก่อนนะทุกคน เพื่ออาจจะได้ปืนใหม่ๆมานะฮะหรือว่าอาวุธที่มันแบบแรงกว่านี้มานะครับทุกคนแล้วก็ค่อยกลับมาจัดการบอสอีกทีหนึ่งครับไม่งั้นเนี่ยคือเราก็จะวนเวียนอยู่เนี่ยฮะตายกลับตายกลับเหมือนสัมภเวสีอะทุกคน <laughs> ภาพเก่าเล่าใหม่ฮะวิ่งไปจัดการอีซอมบี้สี่ตัวเนี่ยฮะระเบิดตีบอสโดนบอสตบตายแล้วก็วิ่งมาเกิดใหม่นะครับแล้วก็ไปตีซอมบี้สี่ตัวเงี้ยเฮ้ยมันก็จะเหมือนเดิมแบบนี้ครับ ผมว่าเดี๋ยวจะกลับไปก่อนแล้วกันกลับไปบ้านก่อนนะครับผมอาจจะกลับไปบ้านนะครับไปเคลียร์ของเคลียร์อะไรนะครับของครับอะไรครับกระสุนให้มันแบบว่า แล้วก็ไปฝึก skill จุกอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเออเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมเก่งนะทุกคนนะหลายๆคนที่ดูคลิปผมเนี่ยหรือว่าดูช่องผมเนี่ยก็จะรู้นะทุกคนนะว่าผมเนี่ยเล่นเกมกากนะครับผมแต่อยากเล่นไงฮะเออแล้วบอสเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆครับ ขนาดลูกมันเมื่อกี้เกือบตายฮะ ผมเลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวก็ผมอาจจะขุดแร่เนี่ยนอกรอบก่อนละ วนไปวนมาเงี้ยคือคือแบบซ้ำไปซ้ำมาครับก็คือไปขุดแร่มา save เข้าไปขุดแร่อะไรเงี้ยก็อาจจะฟาร์มสักฟาร์มแร่สักพักก่อนนะแล้วก็เอากลับบ้านเนี่ยทุกคนนะแล้วก็ไปเคลียร์ของเคลียร์อะไรแล้ว part หน้าเนี่ยผมว่าจะไปเคลียร์ โจรก่อนดีกว่าผมว่าโจรน่าจะเคลียร์ง่ายกว่านะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วมันก็จะมีภารกิจไอ้ช่วยหมากับสกอตใช่ไหมฮะ ไปเคลียร์ตรงนั้นก่อนเพื่อที่จะได้อาวุธเนี่ยดีๆหน่อย มาจัดการบอสเนี่ยทุกคนนะแล้วเตรียมตัวให้มันดีนิดนึงนะครับผมว่า มันต้องได้นะฮะยังไงก็ต้องได้นะครับเออเราต้องเคลียร์บอสให้ได้เพราะบอสมีสองตัวใช่ไหมอันนี้ขนาดบอสตัวเล็กนะฮะ <laughs> ยังตายขนาดนี้บอสตัวใหญ่วิรอดไหมเนี่ย โอเคผมว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะจะเคลียร์ของพวกเนี้ยนะเคลียร์ของข้างในเนี่ยนอกรอบก่อนนะพวกฟาร์ม ฟาร์มลงฟาร์มแร่นะฮะผมแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปต่อ part หน้านะใครชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง GOMIN STUDIO ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยเอาชนะบอสให้ได้นะทุกคนนะแต่อาจจะไม่ใช่ part นี้ไม่ใช่ part หน้าแล้วกันเนาะผมขอไปเคลียร์พวกโจรก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็อาจจะหาของหาอะไรนะครับแล้วค่อยมาจัดการบอสอีกทีหนึ่งเนี่ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยเอาไว้ต่อกันใน part หน้านะฮะ part นี้ขอยกธงขาวยอมแพ้ฮะไม่ไหว